จันทปัชโชโตอันว่าพระราชาพระนามว่าจันทปัชโชตอาหาตรัสแล้วว่า มยาอันเรา นัสกาไม่อาจคเหตุงเพื่ออันจับตังราชานังซึ่งพระราชานั้น อิติดังนี้ ราชปุริสาอันว่าราชบุรุษทั้งหลายอาหังสู่กราบทูลแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพสเจท่าว่า นิชโยอันว่าความตกลงพระทัยอายังนี้เตของพระองค์ เอกันเตนะโดยส่วนเดียวไสเตนะหิถ้าอย่างนั้นตวังอันว่าพระองค์ ปุคลังทรงยังบุคคลกาเรตวาให้กระทำแล้วทารุหถิงซึ่งช้างอันเป็นวิการแห่งไม้ เปเสหิขอจงทรงส่งไป วัสนฐานางสู่ที่เป็นที่อยู่ตัสสรัญโยของพระราชานั้น โสราชาว่าพระราชานั้นสุตวาทรงสดับแล้ว หาทีวาหนังวาซึ่งพาหนะคือช้างหรือ อัสวาหนังวาหรือว่าซึ่งพาหนะคือม้าคชติย่อมเสด็จไปทุรังปี แม้สู่ที่ไกล ตยาสกา อันว่าอันพระองค์ทรงอาจคเหตุงเพื่ออันจับ นางราชานังซึ่งพระราชานั้นอาคตังผู้เสด็จมาแล้วตถาฐาเนในที่นั้นภวิสติจักมีอิติดังนี้